สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเลือกไส้กรองอากาศของเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าเนี่ยไส้กรองอากาศของมัน มันจะเป็นรูใหญ่ครับเพื่อนๆรูมันจะโล่งเลย อันนี้มันผ่านการใช้งานมาแล้ว ผ่านการใช้งานมานานแล้ว มันก็เกิดการยุ่ยการเสื่อมสภาพนะเพื่อนๆรูมันเลยแคบลงนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยเรามองผ่านไปเนี่ยเราจะมองผ่านทะลุเลยนะครับ มองผ่านทะลุเลยรูมันจะกว้างนะฮะ ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ไอตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว ไส้กรองของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะแตกต่างกับ ตัวฟองน้ำของ ที่เราเอาไปฉาบปูนนะเพื่อนๆนะ ฟองน้ำที่ฉาบปูนเนี่ย เราจะเอามาใช้กับเครื่องตัดหญ้า แบบพวกนี้เนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ได้ครับ ผมเคยเจอแล้ว ผมเอาไอตัวฟองน้ำตรงนี้เนี่ย ไปใส่เครื่องตัดหญ้า 328 ครับ แล้วก็ 411 แต่รุ่นนั้นมันเป็น RBC 411 ครับ ไม่ใช่ NB 411 เหมือนตัวนี้นะ ผมเอาไปใส่ปุ๊บเนี่ย ใส่ตรงปากตรงนี้ แรกๆเนี่ยมันใช้งานได้ดีอยู่ครับ แต่พอนานๆไปเนี่ย เวลา เราใช้งานนะครับ มันจะมีน้ำมันส่วนหนึ่งเล็กๆเนี่ย พ่นออกมาตรงปากคาโบ นะครับ มันสะสมไปนานๆเข้านะฮะก็จะทำให้ไอตัวไส้กรองเนี่ย ไส้กรองตรงนี้เนี่ย ไส้กรองที่ใช้กับงานก่อสร้างเนี่ย มันเกิด การตันครับ นะน้ำมันนี่แหละมันไปตันนะครับ นะน้ำมันไปตันทำให้ เหมือนกับรูมันก็จะปิดสนิทเลย ไอ้ตัวนี้มันสนิทอยู่แล้วนะฮะรูมันที เนี่ยมองเนี่ยไม่ทะลุเลยนะครับเพื่อนรูมันถี่อยู่แล้ว เวลามันโดนน้ำเข้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อากาศไม่สามารถไหลผ่านเข้าไปที่ตัวคาร์บูเรเตอร์ได้ ก็ทำให้เครื่องวูบตอนหลังๆเนี่ยเครื่องมันจะวูบนะครับ เราใส่เข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันไม่เป็นอะไรหรอก แต่พอใช้งานไปพักหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นเลย เครื่องมันจะวูบเร่งไม่ขึ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเอามาใส่นะครับ อย่าเอามาใส่ เครื่องตัดหญ้าเด็ดขาดนะครับสำหรับตัวฟองน้ำ ที่ใช้ในงานก่อสร้างนะครับ ฟองน้ำเอาไว้ฉาบปูนนะอย่าเด็ดขาดมันคนละประเภทนะฮะ